Body, baby, show me.
โอเคครับผมทุกคนก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยละกันนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม
ยูฮู
Minecraft ใน Minecraft
ใช่ครับผม
หนึ่งจุดสิบหกจุดสอง Mods ใน part ที่สามแล้วพี่
เย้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 
part ที่แล้วต้อง sorry ด้วยละกันนะครับพอดีว่า
สามไม่เหรือวะเนี่ย ทำไม
ลืมใส่เพลง
วายโง่จังเลยไง
มีเพลงเบาๆติ๊ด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 ไง
อ๋อ
เออซึ่งตอนนี้เราได้ทำการฟาร์มไอ้เจ้าเออไม่ใช่ขนมปังเลยไอ้กระบองเพชรไปเยอะแล้วเนี่ย
เออตอนนี้
พวกกูจะพังแล้วพี่
ตอนนี้พี่มี obsidian เยอะมาก
เออเก็บไว้เก็บไว้เดี๋ยวเราไปนี่กัน
อืม
เออเราจะทำที่ enchant ด้วยเออแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับผมผมไปอ่านคอมเมนต์ของน้องๆหลายๆคนมาเว้ย
ใช่ ว่าไงวะ
น้องเขาบอกว่าพี่เวฟครับทำไมปกคลิปเป็นแตงโมเข้ามากลายเป็นกระบองเพชร
จี
คือน้อง
เดี๋ยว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 
คือน้องๆคือทุกคนบอกไว้ว่าแบบพี่เวฟครับทำไมไอ้กระบองเพชรนี่มันเหมือนแตงโมจังครับพี่พอผมเข้าไปดู
อ๋อ
เฮียโคตรเหมือนอะ
อ๋อแบบ texture pack มันคล้ายๆกันว่างั้นเถอะ
เออที่จะแบบมันโอ้ไม่คล้ายว่าแตงโมเลยแหละ
อ๋อ
จริงว่าอยู่ๆแตงโมก็โผล่แป๊บหนึ่งผมขอเวลาแป๊บนึงทุกคน
จริงมันไม่ใช่แตงโมทุกคนมันคือกระบองเพชร
เราจะทำการเบาเสียงพี่เฟรมกันนะทุกคนนะ
เย้ยทำไมเวะ
เพราะเสียงมันน่ารำคาญเกินไปนี่มา
เฮ้ย
เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวผมจะมาทำการสำรวจไอ้เจ้าหมู่บ้าน เอ็ม ซี นะซึ่งเราได้เห็นในใน part ก่อนซึ่งผมหวังว่ามันจะมีชั้นหนังสือให้เรานะครับเราจะได้ไม่ต้อง
อืม
craft เยอะ
เออหมู่บ้านที่พี่ไปมันไม่มีนะชั้นหนังสือเสียใจมาก
หมู่บ้านของเวอร์ชันใหม่มันมีชั้นหนังสือน้อยไปพี่
ใช่โคตรไม่บีเลยของพี่ไปแม่งไม่บีเลย
มันจะมีแบบว่าหลังมันจะมีหลังนึงอ่ะที่มันจะมีอยู่ไม่กี่บล็อกอ่ะคือมันจะมี noise แล้วเราก็มาเจอนี่เราจะกลับบ้านไปด้วย
โอ้เสียใจ เสียใจเฮ้ยเราได้เอ้ยเดี๋ยวพี่ฟาร์มอันนี้ไปให้แล้วกันฟาร์มไอ้หนังวัว
เราจะ Obsidian Gold แล้วก็มีเกราะเหล็กโอเคเราจะเอาไปด้วยนะครับ
ว้าว
เราจะปล้นทุกสิ่งทุกอย่างของหมู่บ้านเอ้ยตอนนี้อาหารเรากินอะไรวะแครอท
หืม อาหารพี่กินขนมปัง
เราทำมันฝรั่งไหมอุ้ยทำไมมีความ
มันฝรั่งมีเหรอ
ออกมาวะเออมันฝรั่ง
มีเหรอมีเหรอ
เอ่ออุ้ยเดเดมอลมาสองเม็ดว่ะ
ถ้ามีกระป่นมาหน่อยก็ได้นะมันฝรั่ง
อันนี้ ได้ได้ได้ถ้าเจอนะ
ได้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 
จะลองหามันฝรั่งกลับบ้านไปด้วยครับนี่น่าจะมีอะไร
เออ แต่จริงๆแล้วเรากินขนมปังได้นะเพราะว่าฟางข้าวพี่พี่มีชุดหนึ่งเลย
โอ้กูกินจะหมดแล้วอ่ะพี่
ฟางเลยนะฟาง
อ๋อบล็อกกันนะ
เออบล็อกฟางอ่ะที่มีชุดหนึ่งเลย
<laughs> แล้วจับ เอ็น พี ซี กลับบ้านไปเลย เออคุณ
เอ้ยเอาไว้นั่นก่อนเอาไว้นั่นก่อนเดี๋ยวพึ่งดี
อ๋อจะจะไม่อ๋อจะปล่อยปล่อย
เลยไปทำบ้านให้เขาเลย
อ๋อสงสารสงสาร
เออเดี๋ยวเขาแบบ
โอ้
โดนซอมบี้กัดตาย
ที่จริงต้องมีสภาพนี้ไปแล้วเนี่ย
เออเอ้ยเอาไปใส่กล่องได้ป่ะใส่กล่องได้ป่ะวะ
ใส่ได้ใส่ได้มี
<laughs> บ้าใส่ไปใส่กล่องวะ
เฮ้ยเราจับมันเอาไปยัดใส่กล่องก็ได้แล้วใส่ก็
ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวเราโดนประท้วงอันตราย
อ๋อเดี๋ยวเขาหาว่าเราทารุณเอ็ม
เออเออใช่เดี๋ยวทารุณเอซีใส่กล่อง
พี ซี เฮ้ย เอ็ม พี ซี มันทำอาชีพกับบ่อน้ำด้วยด้วยพี่มันจะเป็นอ๋อ
ฮะ อาชีพบ่อน้ำอะไร
ไอ้
ยังไง
ที่ถังน้ำที่เอาไว้ใส่ ที่มันเอาไว้ใส่ขวดอ่ะมันจะมีขวดอยู่อ่ะ
โอ
ไอ้ที่เอาเหล็กมาคราฟคล้ายๆกับไอ้นั่นอ่ะ
้ โอ้ชาวประมงป่ะอันเนี้ย
คล้ายๆกับรถไฟ มันจะเป็น
อันนี้คืออะไร
อาชีพอ่าย้อมสี
อ๋อนักย้อมสีในตำนาน
ย้อมสีชุดเกราะ ใช่อุ้ยเจอ emerald สองเม็ดทุกคน
ว้าว
แล้วเราก็มาเจอบ้านหลังนี้น่าจะมีตีไอเตียงโอ้โหเตียงเต็มไปหมดเลยเฮ้ยได้มันฝรั่งมาแล้วแล้วก็ขนมปังนิดหน่อย
อืมอืม อืม
โอเค
อืม
เราก็จะสำรวจหมู่บ้านนี้
ตาย
เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนแต่ว่า
เย้ย
ผมจะยังไม่กลับนะครับเนื่องจากว่าเราเจอทะเลทรายอีกแล้ว
โอ้โหเอ้ยแต่ทะเลทรายนี่ล้อมรอบเลยนะบอกได้เลย
ตัวใหญ่มากแล้วเราก็มาเจอฝูงวัวที่มีลูกอยู่นะฮะเราก็จะฆ่ามันไปให้หมด เราจะ
แย่ว่ะ
<laughs> เราจะไม่เหลือไว้มีน้องบอกพี่เวฟครับพี่เวฟครับพี่จะเลิกแล้วใช่ไหมครับไอ้ไดโนเสาร์เนี่ยก็เรื่อยๆนะครับผมถามว่า
นี่ฆ่าแม่สีนวลเลยเนี่ย ยังครับยังยังยัง
ทำไมวันนี้พี่เวฟถึงไม่ลงคลิปไดโนเสาร์ ก็แมงดาหลับไปแล้วฮะ ใช่ครับทุกคน คือเราจะลงไดโนเสาร์
<laughs> อะไรวะเนี่ย
แต่แมงดาเขาล่วงไปแล้วทุกคน
โอ้ยแมงดาไอชื่ออะ
เฮ้ยผมเจอนี่ เจอพีระมิด
ฮะ
นี่แต่ทำไมกูรู้สึกว่ามุมมองกูใกล้จังก็ก็สิบสองด้วยก็ถูกแล้วด้วย ทำไมรู้สึกว่า โอ้พระเจ้า
คือแถวบ้านเรามันมีแต่ทะเลทรายล้วนๆเลยบอกได้เลย
เออ อุ้ยพีระมิด
คือแบบหันซ้ายหันขวาหันหลังหันหน้าทะเลทราย
ใช่พีระ โอ้พระเจ้าเก็บแล้วกัน
ชุบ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 
เราจะลองลงไป
ไปปลาสักหน่อยแล้วกัน
เรียบร้อยทุกคน กูจะขึ้นยังไงนั่นคือประเด็น เออเราน่าจะขึ้นได้ฮะเออ ว้าว diamond มาอีกสองเมตรแล้วก็อันนี้มาได้ iron มาด้วยดินปืนครับเก็บไว้
ว้าว มันมึงได้ดีจังวะ
เก็บไว้ ดินปืนอันนี้เอามาครับกระดูกก็เก็บเอาไว้
อืมจะ
โอ้ยพี่โคตรดี
อะไรวะ
ดีจริงๆเลยว่ะ แอปเปิลทองสองลูกว้าว
อู้บนทองด้วย
เฮ้ยเราได้อานม้ามาเยอะมากแต่เราจะไม่เอาไอ้
อันมา
ไอ้นี่กลับไปนะทุกคน
ไปทำอะไรอันมาเนี่ย
ผม อานม้าเหรอ
เออ
อานม้าเอาไปขี่วัวพี่
เฮ้ยขี่ลาขี่ลาได้
เออลาเนี่ยเราเราจะเอาลาใช่ไหมพอเราพอเราได้ลา
ใช่ปะวะ เออเราเอาลาลากของ
ใช่ไหม
ใช่
พอพอหลังจากที่เราได้ลาเนี่ยเราก็จะเอากล่องใส่เข้าไปในตัวลา พอเราเอากล่องใส่เข้าไปในตัวลาเราก็จะเอา
ยื้ย
เอ็น พี ซี ยัดเข้าไปในกล่องที่อยู่ในตัวลา
<laughs> นี่มึงปล้นเอฟซีอย่างนี้เลยเหรอเนี่ยโอ้โหโคตรชั่วร้าย
เออเรา เราจะเป็นโจรลักพาตัวแล้วทุกคน
<laughs> เนี่ยโจรขนแรงงานต่างด้าว
เฮ้ยเมื่อกี้เหมือนจะมีแกะอยู่เฮ้ยไม่ใช่แกะเลยเขาเรียกว่าอะไรวะ มันจะมีม้าอยู่นะเดี๋ยวผมจับม้ากลับบ้านเลยดีกว่า
นั่นอะไร
อยากจะได้ม้าสักตัวใช่เพราะว่าเรามีอานจำนวนเยอะนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเดินเนี่ยมันจะเปลืองทรัพยากรมากเวลาเราเดินในทะเลทราย
โอ้เอาม้ากลับบ้านเลยเหรอ
โอ้พระเจ้าเอ้ยพี่ฝากทำไอ้นี่ด้วยนะ
อืม ให้พี่เจอ ฮะฝากทำอะไรเหรอ
ตอนนี้เราขาดแค่อ้อยนะเราจะทำที่ entrance อ่ะ
พี่ไม่ได้อยู่บ้านน่ะดิ
เอา
กูอยู่ทะเลทรายดิ
มึงจำทางกลับบ้านได้ป่ะดิ
เออได้มั้งได้อยู่แหละพี่เจอหมู่บ้านอีกหลังละ
ทำไมมึงเจอบ่อยอย่างวะกูกำลังหา
เออหมู่บ้านเยอะมากหมู่บ้านเยอะมากจริง
เออหมู่บ้าน เอ็น พี ซี เยอะมากครับในทะเลทราย
ๆอืม
เราจะทำการแยกย้ายกันหาต่อไปเดี๋ยวผมเจอสิ่งสักเดี๋ยวผมไปสำรวจนิดนึงเดี๋ยวถ้าไม่เจออะไรเดี๋ยวเรากลับบ้าน
ใช่ ไอพี่เจอบล็อกแปลกๆด้วยว่ะ
เจออะไรนะ
มันคือบล็อกกระเบื้องป่ะวะเนี่ย
บล็อกกระเบื้องไม่รู้อะ
เออ
มันจะมีบล็อกใหม่ก็ได้นะเว้ยเราลง mod ไปเยอะมาก
มันเป็นดินเผาอะไรสีขาวอะไรเคลือบสีขาว
กูก็ไม่รู้ <laughs> มึง search เลยโอ้โหเจออะไรแปลกๆก็
<laughs>
search เลยครับ
จัดไป
ไม่รู้ทำอะไรได้หรือว่าตกแต่งโง่
ดูซิ ดินเผา
ตรงนี้เจอหมู่บ้านอีกแล้ว โอ้ยอดใจขโมย เอ็น พี ซี ได้ไหมนอกกูเนาะ
โอ้พวกดินเผาโอเค
หมู่บ้านเอ็น
ช่างมันเถอะ
พี ซี อีกแล้วทุกคนเราจะ
เจอบ่อยอะไรขนาดนั้น
คุณพี่ผมว่าเราได้บล็อกฟางโคตรเยอะ
<laughs> เราไม่ต้องปลูกแล้วมั่งข้าวเนี่ย
พี่ เออข้าวก็เราไม่ต้องปลูกแล้วแหละ
<laughs> เออเดี๋ยวพี่ขุดจุดจะได้
วิ่งแบบ โคตรมหาศาลทุกคนเราจะเอาบล็อกข้าวกลับบ้านกันนะ
เออ
ผมคิดว่าเราน่าจะได้บล็อกข้าวเยอะพอสมควรแล้วก็
เจอไปเลยไปอีกแล้ว
เอ็น พี ซี ของเราก็อืม เยอะเหมือนกันนะเนี่ยอุ้ยมี
อืม จบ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 
บล็อกข้าวตรงนี้ แล้วก็ เอ็น พี ซี มันไปชุมนุมอะไรตรงนั้นวะนะ
แต่พี่ว่าเราไม่ต้องเลี้ยงเป็น
ไม่รู้
เอ็น พี ซี นะเลี้ยงเป็นร้านดีไหมเป็นร้านค้าน่าจะง่ายนะ
เออเป็นร้านค้าอย่างเงี้ยเนาะ
เออ
จับ เอ็น พี ซี มาทำร้านค้าเราจะเอาร้านอะไรแล้วเราจะขายอะไรให้
ใช่ ใส่ ใส่อาชีพอ่ะใส่อาชีพคือเราต้องหาแบบง่ายๆเลยคือเราเอาวางแล้วก็ทุบทิ้งวางทุบทิ้งเรื่อยๆ จนกว่ามันจะเปลี่ยนเป็นหนังสือที่เราอยากได้
หนังสือที่เราเออ เอ็น พี ซี มันจะ save พี่
ไม่ save ถ้าเราไม่แลกอ่ะ
อ๋อคือมันทำได้เหรอ
ทำได้ทำได้
เฮ้ยมั่วป่ะเนี่ย
เฮ้ยกูลองแล้วกูลองแล้วแต่หนึ่งจุดสิบห้านะหนึ่งจุดหกไม่รู้ว่ะ
อ๋อ เราจะทำการเอา กูรู้สึกกูเหนื่อยกับการ
จุบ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  อะไรวะ
<laughs> รู้สึกกูเหนื่อยกับการทุบเอาบล็อกหญ้าบล็อกข้าวของไอ้หมู่บ้าน
โอ้
เอ็น พี ซี แล้วกันเนี่ย
<laughs> เยอะเกินบางที
โอ้มึงเยอะโป้กูยอมแพ้เอากูไม่เอาก็ได้วะ
กู ที เอ็น ที ไปฝากได้ปะเนี่ย
เอ้ยเออหวานแล้วทีทีระเบิด ตรงนี้ไม่น่าจะมีอะไรแล้วอ่ะทุกคน
เออ โอ้
มันมีแต่ข้าวดูดิ
เรื่องนี้มาเพียบเลย
ข้าวเต็มไปหมดเลย โอ้ยทางกลับบ้านกูอยู่ตรงไหนเนี่ย สิ่งที่เราต้องการนะครับสิ่งที่เราต้องการตอนนี้ก็คือ
อ่านมาเพียบเลย
หนังแล้วกูก็มาเจอดาบเหล็กว่ะโอ้ thank you อืมอ่า obsidian มียี่สิบสองอันแล้วแบบพี่
อันมาเพียบเลยว่ะอันมาเพชรด้วย
ผมไม่ต้อง
นะ
ผมไม่ต้องการ obsidian ของพี่แล้วแหละ
ทำไมวะ
ผมเจอเยอะเหลือเกิน อุ้ยเดี๋ยวกูเอาบล็อกกลับบ้านไปแบบเยอะๆเลยข้าวไม่ต้องการแล้วเนี่ย
เออ แบบเยอะมากอ่ะ
วัวแบบ อิ่มอร่อย ไปทุกคน เรากลับบ้านกันตอนนี้ผมได้อานมาประมาณสามอันเดี๋ยวเราจะใช้อานพวกนี้ไปหาจับ
กูเอ้ยได้ไปชื่อบ้างปะ
ป้ายชื่อไม่ไม่ไม่ได้เลยอ่ะ
โอ้จบแล้วเจ๊งละ
เออว่ะป้ายชื่อ เออป้ายชื่อแต่ว่าเรายัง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 
ของดี ยังไม่ได้อ่ะ
เราไม่ซีเรียสเรามีฟาร์มกระบองเพชร
อ๋อ
เออเราปั๊มกระบองเพชรได้ กระบองเพชรเราเยอะเดี๋ยวเราจะไปดูม้าฝั่งนู้นนะครับถ้าเกิดว่าเราเจอลานี่มันจะเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะ
เย้ยดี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 
ผมภาวนาให้เราได้เจอรานะทุกคนผมจะพยายามหาจำทางกลับบ้านนะครับอันนี้คือหมู่บ้านที่เรามาเมื่อกี้เนาะ
ทำไมอ่ะ อืม
หมู่บ้านที่เรามา
พีระมิดตรงนี้
เฮ้ยพี่เฟรม
ฮะ
กลับบ้านพี่ ตอนนี้เราได้ได้ของพอเลย
<laughs> ขอขอพี่กัดบ้านหน่อยดิ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันพี่เราน่าจะหลงหลงด้วยกันแล้วแหละตอนเนี้ย
<laughs> เอายิบหายละ
ผมไม่รู้ว่าบ้านของเราอยู่ทิศทางไหนเลยเนี่ย
มือวะดิ เออ
ขอเจอม้าสักตัวได้ไหมล่ะมืดแล้วด้วย
แล้วนอนก่อนได้ไหมนอนก่อนได้ไหม
พระจันทร์ขึ้นแล้วมึงเอ้ย
นอนก่อนได้ไหม
ทุกคนนะครับ ตอนนี้ไม่นอนเนี่ยผมไม่นอน
ทำไมครับ
ผมจะรอดูคุณคุณตายแล้วคุณก็จะวาร์ปกลับบ้านนะ
ผมตายนะผมตายโชว์เลยนะ
คุณคุณวาร์ปกลับบ้านปุ๊บใช่ไหม
เออ
เออวาร์ปกลับบ้านแล้วคุณก็รู้วิกลับบ้านไง เอ
<laughs> แย่ว่ะแย่ว่ะดูดิ
อไง ชาญฉลาดเหลือเกิน
โอ้ย
ครับนี่มีวัวอยู่ฝูงหนึ่งเดี๋ยวเราจะเอาวัวไปให้หมด
บีทรูท ไอ้บีทรูทมันทำอะไรได้ปะอยากรู้มันปลูกเพื่ออะไร
บีรูททำยา
ยาอะไรอ่ะ
อ่าไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่ารู้แค่ว่ามันบีทรูทเอาไว้ทำยา
เอาสักอันแล้วกัน อืม
เป็นยาที่ ไม่รู้ว่ะผมว่ามันน่าจะเป็นยาโง่ๆนึงอ่ะ
เฮ้ย เย้ยแค่เราเดินก็เป็นยาวิเศษแล้ว
เฮ้ยนี่ทุกคน อันนี้บ้านแคมป์เนี่ยไม่ต้องสงสัยว่าพี่เวฟครับทำไมมันมีบ้านอยู่ตรงนี้
ชึบชึบชึบ
<laughs> มันเป็นบ้านที่เวฟเอาไว้ทำการปั๊มไอ้นี่นะทุกคน
เฮ้ยอะไรอะอะไรอะดูดิมีปั๊มอะไรด้วย
ปั๊มกระบองเพชรกระบองเพชร
โอ้โหดูดิดู
เฮ้ยบ้านมีลามะด้วยนะเว้ยเฮ้ย
โอ้โห
เออว่าค่าลามะเอาเชือก
ฆ่าเราว่าเอาเยือกด้วย
ไอ้นี่ลามะนี่ลามะคนจรจัด
ก็เลวเลย เราไปตั้งฆ่ากันได้แล้วแค่ตีมันมันก็นี่ละฮะ
พี่พี่พี่ แถวหมู่บ้านมานอนดิ
แต่นึงนึงพี่ไม่ได้อยู่ในหมู่บ้านนะเด็
เอ้า ตกตายแล้ว
เอ้ากูจะตายแล้วเนี่ยกูโดนลิงวิ่งไล่
อยู่กลางทะเลทราย
เออนั่นแหละ
ไปเร็ว
กู ต่างจากมึงไปเนี่ย
let's go เดี๋ยวได้
<laughs> ไอ้กูถึงบ้านแล้วกูถึงบ้านละ
จะฆ่ามัน ขอฆ่าหน่อยดิมา ขอฆ่าหน่อยสองตัวเลย
ถึงบ้านแล้วบุ้ย
thank you
เออเอาไปก่อนฆ่าไปก่อนฆ่าไปก่อน มึงมีที่นอนไหมเนี่ย
โอเคได้เชือก เอ่อไม่มีพี่ไม่มีผมวิ่งออกมาไกลแล้ว
อ้าวแล้วมึงให้กูนอน
เอ้าก็บอกไม่มีตอนแรกโอ้รีบวิ่งออกมาสิ เดี๋ยวก็ตายพระจันทร์
จบเลย จบแล้ว
<laughs> ทุกคนดูภาพพระจันทร์โอ้พระจันทร์สวยมากเป็นแบบซี่ครึ่งด้วย
ชึบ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 
เดี๋ยวนะเราจะพยายามเอ้ยบ้านเราต้องการนี่ไหม
หืม
เอ่อบ้านเราต้องการเขาเรียกว่าอะไรฟักทอง
เออต้องการต้องการต้องการ
เอาไปทำไมอ่ะ
ถึงบ้านเราไม่ต้องการแต่กูต้องการกูอยากกินพายฟักทอง
อ๋อจะกินพายฟักทองอ๋อ
เออมันได้เยอะ
นี่มึงจะเลี้ยงไก่เหรอเนี่ย
เลี้ยงอยู่แล้วไก่เลี้ยงอยู่แล้วเราจะเป็นฟาร์มปศุสัตว์
เขาเลี้ยงไก่อยู่เขาหมดทุกคน เขาจะทำปศุสัตว์เขาจะเป็นไข้หวัดนกหมดทุกคน
เออ เคยเป็น
เขาต้องการเขาต้องการไข้หวัดนกแล้วนะตอนนี้
เมื่อก่อน เมื่อก่อนเป็นโรคคีนูด้วยอยู่อยู่ก็เป็นไข่วัดดกอ่ะ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ่อมันไม่มีมี
เออ
เวลาวิ่งไปไหนมาไหนเจอม้าบ้างผมอยากรู้อะ
ไม่เจอเจอแต่หมูแล้วก็วัวนิดๆหน่อย
เจอแต่วัวแหละม้าไม่เจอเลยไอ้บ้าเอ้ย
อืม
ตอนนี้ผมได้หนังมาประมาณสามสิบเอ็ดแล้วพี่หนังเราต้องการกอง
โอ้ยดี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 
ไอ เขาเรียกว่าอะไรนะอ้อยเราต้องการสามกองผมมีอยู่กองหนึ่ง
เออพี่มีอยู่ห้าสิบ
ห้าสิบวะเฮ้ยเจอม้าแล้วโอเค
อ่า บ้านเราน่าจะมีเยอะอยู่
เจอม้าแล้วทุกคน let's go let's go ม้า come on เราบอกว่านายจะเป็นม้าที่วิ่งเร็วนะเพื่อน เราจะขอสักตัว
ที่มีอันมาเพชรด้วย
ม้าสักตัวที่วิ่งเร็วอย่าเพิ่งมายุ่งได้ไหมอย่าเพิ่งมายุ่ง
ทนธนู
ขอสัก เอา
ธาตุน้ำ
มึงยิงม้ากูทำไม
อะไรอะไรอะไรอ้าวเดี๋ยวตายมึงมามึง
อะไรอะไรอะไรนี่ มานี่มานี่
เออ
อะไร อูซอมบี้มาก
ตอนนี้วัวเราเยอะมากเราสามารถฆ่าวัวได้นะ
ทำไม อะไรนะพี่
เราสามารถฆ่าวัวได้นะวัวเราเยอะมาก
เออใช่เราสามารถฆ่าวัวได้พี่
อืมแล้วก็พี่
แต่ว่าวัวมันไม่สามารถฆ่าเราได้พี่
ใช่สบาย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเซิร์ฟคุณภาพ
โอเคกูขังเอ็น พี ซี ไว้นี่ก่อนแล้วกัน
เซิร์ฟคุณภาพกูมีแหลกนิดหน่อย
โอ้มีแหลกด้วย
นี่มาแล้วขอหน่อยครับ ไปแล้วเจ้าม้าตัวนี้กลับบ้านนะคุณ
เออ
เราต้องการนายกลับบ้านเพื่อนนายจะได้ไปอยู่กับเรา
ชึบ ชึบ
มีอาหาร infinity ให้นายกินเลยนะ
เออ
โอเค อุ้ยม้าค่อนข้างวิ่งเร็วเดี๋ยวเราจะเอาไม่ลืมว่ะ เดี๋ยวนะผมกลับไปเอานี่ก่อน ผมลืมเอากระบองเพชรที่ตัวเองปั๊มไว้ แป๊บนึงนะกระบองเพชรน่าจะอยู่ตรงบ้านแคมป์นะทุกคน พี่เดี๋ยวนอนก็ได้พี่เดี๋ยวผมวิ่งกลับไปตรงบ้าน
แล้วก็ นอนได้ไหมนอนได้ไหม
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงกำลังวิ่งไปอยู่ประมาณสี่ห้าร้อยกิโลก็ถึงแล้วแหละ
ได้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  <laughs> ไม่ต้องนอนแล้วแหละจะเช้าแล้วปะเนี่ย
ม้าผม ปึ๊บ อุ้ยม้าเกือบร่วงลงไปตาย
เออ
มาถึงแล้วมาถึงแล้ว
ไหนไหนไหนกำลังไปนอนกำลังไปนอน
ขึ้นเตียงขึ้นเตียงขึ้นเตียง นอนก่อนนอนก่อน
กำลังไปกำลังไป
การเดินทางนี่ตัวม้าไปไม่ถึงบ้าน
โอ้ย
เร็วดิ
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเอ้ยนอนแล้วเนี่ย
นอนอยู่
เอ้ยมึงไม่นอนอ่ะดูดิเอ้ยมึงไม่นอนเออ
ชักช้า ที่เหมือนมีอะไรชาร์จสักอย่างทุกคน เอา
<laughs> แล้วก็
What เอาตกใจโอ้ยมึงอย่าหนีกูอย่างนี้สิอีแม่
อะไร อะไรวะ เอ็น พีซี
อ่าเราจะเก็บเอาเนื้อเก็บไว้อันนี้เก็บไว้นะครับทุกคนอันนี้เก็บไว้อันนี้เก็บไว้เราจะเอากระบองเพชรกลับบ้านอ๋อโอเค
หนีเหรอ ชึบชึบ
กระบองเพชรพวกนี้จะกลายเป็นเลเวลที่ดีให้กับเรานะตอนนี้เราจะขับม้าตัวนี้กลับบ้าน ซึ่ง
ชึบ
ระยะทางไปก็เราก็จะเจอซอมบี้หน้าโง่ที่มันตายกันไปหลายๆตัว
แล้วก็อันนี้ แล้วก็นี่
ซึ่งม้านี่ผมบอกเลยว่าเป็นม้าที่อาจจะวิ่งไม่เร็วที่สุดแต่ก็ทำให้เราประหยัดอาหารไปได้เยอะเลยนะ
นี่ แต่ก็วิ่งไม่เร็ว
ใช่ ม้า ก็มันวิ่งไม่เร็วให้กูทำไงแต่มันวิ่งไม่เร็วมันวิ่งได้แค่นี้ คือม้าผมไม่แน่ใจว่ายิ่งเลือดเยอะมันจะวิ่งวิ่งเร็วปะ
เออ ไม่รู้มันไม่เกี่ยวกับเลือดมันไม่เกี่ยวกับเลือด
อ๋อสุ่มใช่ไหม
มันสุ่มใช่
อุ๊ย ขอโทษลูกขอโทษกระบองเพชรมันทิ่ม
ชุบชุบแล้วก็
เดี๋ยวเราจะแวะเอาเอ้ยไผ่ที่บ้านเรามีเหลือปะ
เออนี่ ไผ่ไผ่หรืออ้อย
อ้อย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 
เออมีมีอยู่มีอยู่มีเยอะเลย
อ้อยมีเยอะใช่ไหม
อือฮึ
สวัสดีมิสซี่ เราจะถึงบ้านเราแล้วเบ้ผมกำลังกลับไป เราต้องทำที่เอนทราน
ไอ้นี่ไง
ที่เอนทรานจะต้องมาที่หนึ่งที่เอนทรานของเราจะต้องมาที่หนึ่ง
ไม่ดีไม่ดี
แล้วอุ๊ย ทำไมแถวบ้านกูมีแต่นี่จังวะ ฮึบอ่ะ แถวบ้านมีแต่ไอ้น้ำอ่ะ เออดูดิมีแต่ใครปลูกอ้อยอะไรวะเนี่ย
อืม
มีแต่แหล่งน้ำจังวะแถวบ้านเรา
เฮ้ยได้ว่ะเว็บได้ว่ะ
อะไรได้
ไอการเปลี่ยนเนี่ยเปลี่ยนเรื่อยๆอ่ะจนกว่าเราแบบจะได้ของของของที่เราชอบอ่ะ
อ๋อ เอ็ม พี ซี นะ
อือฮึ
ฮึบโอเค
ชึบแล้วก็
มาแล้วทุกคน
กดไปตรงนี้
ผมมาถึงบ้านแล้ว สวัสดีบ้านของข้าโอ้ ไม่ได้กลับมาสี่ร้อยกว่าปี
ชึบแล้วก็ตีไป
เวลามันช่างผ่านไปยาวนานซะเหลือเกินนี่เราจะเก็บของไว้ในนี้ ตอนนี้เราได้ของที่ต้องการมาค่อนข้างจะเยอะครับแต่ว่าเราขาดของไปอย่าง
ชึบแล้วก็ คารายู
เรา เราขาดถ่านถ่านเรามีน้อย
ฐานมีเยอะมีเยอะ
เอ้ยเอามาแต่ไหนวะ
เฮ้ยขุดอยู่ข้างล่างอยู่เมื่อกี้
เออ ไปขุดมาตั้งแต่เมื่อหึง อันนี้ใส่เข้าไป
เฮ้ยแน่นอนแน่นอน
แล้วก็อันนี้เผาเนื้อครับเดี๋ยวนะตอนเอ้ยได้หอก หอกเรือเนี่ย มันคืออะไร
ไอยพี่เอา เอ็น พี ซีมาตัวหนึ่งลองดูอะ
อ๋อจอก ไอ้ป่าไอ้กูนึกว่าหอก
เนี่ยมาดูเด
นี่อะไรวะธนู พี่เอา เอ็ม พี ซี อะไรนะ
เอ็น พี ซี มาตัวหนึ่งอะ
เอ้ยเอามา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 
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เดี๋ยวนะไม้ของเราก็มีอันนี้มาเดี๋ยวเราจะทำการคราฟ
ได้ไหม
อันนี้ครับ
ชึบ
นี่เราจะคราฟมาสักยี่สิบสี่อันน่าจะพอนะ
อื ม
สำหรับการวาง
ถ้าเป็นเอ็น พีซี อาหารดีไหม
เอ็ม พี ซี อาหารเรามีเงินแล้วเหรอ
ไม่อะไม่ไม่
ทาดา บ้านของเราเสร็จสมบูรณ์แล้วพี่เฟรม
ชิบหายแล้ว
โอเคเรียบร้อย เราก็จะได้ทุกสิ่งที่เราต้องการซึ่งตอนนี้
เออ
กูมีหนังอยู่สามสิบสามอัน ทั้งบ้านมีหนังอยู่สามสิบสามอัน เอ้ยทำไมหนังเรามีน้อยเลยวะ
เฮ้ยเนี่ยวัวเราก็วัวเราเยอะอยู่เราฆ่าได้
โอ้โห มีอยู่สามมีอยู่สี่สิบอัน
สี่สิบวันได้เหรอ
ขาดอ้อยอ่ะขาดอ้อยอย่างเดียวเลยเว้ยพี่
โอ้ยโอ้โหอ้อยเพียบเลยดูดิแต่บ้านเรา
อ้อยอ่ะอ้อยอ่ะคือต้องการอ้อยอ่ะอะไรอย่างเงี้ยใส่
มันมันเยอะอยู่เยอะอยู่
ไอ้ ดูครับดูครับ เอ้ยดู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 
เค
อ่ะ
ม้าเพชร
ตัวธรรมดาที่ไหนล่ะครับ
เย่เดือดจังว่าม้าเพชร
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมว่าเราคราฟเอาไอ้ pickaxe เขาเรียกว่าอะไรนะ อ่า
อ่ะทำโพเดียมให้พี่อันหนึ่งได้ปะ
ขวาน ทำอะไรนะ
โพเดียม
โพเดียมโอ้ยอย่าพึ่งทำมันเปลืองบล็อกไอ้นี่
เนี่ยทำอันเดียวพี่จะทำ เอ็น พี ซีตัวนี้ให้มันเป็น
เอ้ย ไฟกูทำไมมันนิ่งวะยังยังยังพี่เย็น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 
ตัวดีๆเย้ ยทำไมอะ
มึงมีเลเวลด้วยเหรอ เอ๊ะมีเลเวล
ไม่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 
ไม่ทำไมเราไม่ทำแลกเงินก่อนวะ
แลกเงินก็ใช่ไงทำเป็นโพเดียมไงแลกเงิน
โพเดียมโพเดียม
อะไรที่มันง่ายไหมมันมีอาชีพไหนที่มันแลกง่ายๆไหม
ไออาชีพที่มันแลกง่ายๆหรออาชีพที่มันแลกง่ายๆผมว่านะ
ใช่
น่าเป็นเกษตรกรไหม
อือ เกษตรกรเหรอ
เกษตรกรไม่ก็ถ่านอะ
อืมต้องใช้อันไหนต้องใช้อันไหน
ถ่านนี่ผมไม่แน่ใจ นั่นแหละถ่านน่าจะใช้เตาปะ
เตาใช่ป่ะโอเคเดี๋ยวพี่จัดให้
เออเตาเตาเตาเผาอ่ะเออลองลองดูลองดูลองอุ้ยเจอพีระมิดว่ะ
เอ้ยเว็บอย่าลืมทำประตูนรกด้วย
เอ้ยประตูนรกทำแน่เดี๋ยวขอมาหาหนังวัวเพิ่มก่อน
จัดไป
เพราะตอนนี้ไอ้พีระมิดที่พี่หานี่อยู่หลังบ้านแล้วปะ
ใช่ใช่ใช่
โอ้ยมึงมาแล้วก็ไม่บอก
ทำไมวะมึงไป
ใช่ปะเนี่ย ที่มันโดนทรายถมปะ
เออ เออใช่ใช่เอ้ยลองเข้าไปดูดิเผื่อไม่ใช่
เออ เอ้ยมันไม่ใช่ปะเนี่ย
เอาดี
เอ้ยไม่โตเนี่ยเรามั่วไปเล่เชีย
ไออาชีพเตาเผามันใช้ไม่ได้
อาชีพเตาเผาใช้ได้
ใช่เหรอ
เตาเผาได้อาหารปะวะ ชิบหายแล้วพี่
มันมันไม่เป็นมันมันไม่เปลี่ยนอาชีพให้อะ
พี่พี่พี่เดี๋ยวเดี๋ยว
หึ
เดี๋ยว
อะไร มึงเป็นไร
Help Help พี่กูล่วง
มึงเป็นไรมึงเป็นไร <laughs> ตายมึงตุ้ม
มากูล่วงลงมาในเลวิน
โอ้จบแล้ว
มากูจะขึ้นยังไงเนี่ยไอ้บ้าเอ้ย
จ้อยจังวะ นี่ไงกดชิปแล้วแบกม้าขึ้นมา
โอ้ยบ้า มันไม่ใช่พีซีทำไม่ได้
<laughs> ไอ้เตาเผามันทำไม่ได้มันไม่มีมันมีอาชีพเตาเผา
อาชีพเตาเผา
เออ
เตาเผาอาหารนะนะ
อ๋อเตาเผาอาหารได้แต่เป็นเตาเผาธรรมดาไม่ได้
ไม่ไม่ไอ เตาเผาธรรมดาคือเตาเผายังไงวะ
เตาเผาที่เผาได้ทุกอย่างตั้งแต่เหล็กยันนั้นเนี่ย
อ๋อใช่เหรอ
อืมมันไม่มีอ่ะ
อาชีพที่มันเป็น ถ่านเหรอทุกคนผมจำไม่ได้เหมือนกันว่ามันคืออะไร
ถ่านน่าจะเป็นเตาเผาเหล็กเฉยๆป่ะ
มัน <laughs> วางบล็อกหมดเลย ฮึบอ่า
ยังงงแล้วตอนนี้
ฮึบ
ให้ลองเป็น
ทำไมมันไปลำบากอะไรขนาดนี้วะเนี่ยม้ากู
อย่างอื่นนี่อย่างอื่นดิ
ทุบ โอเคฮึบ
เอ อ
ไป ฮึบ เวฟ เออเธอเธอตะเรือน
อาชีพถังเบียร์มีป่ะวะ
โหนี่แหละฮะเหตุผล
ชึบชึบแล้วก็อันนี้
เราก็ไม่ได้เอานี่มาด้วยเลยเนาะ เราไม่ได้เอาไม้มาด้วยเอาบล็อกมาหน่อยไว้ อย่างน้อยบล็อกเราก็ต้องการ
ชึบชึบแล้วก็
เดี๋ยวเราจะต้องเข้าไปดูในพีระมิดด้วยนะครับเผื่อมันเรายังไม่ได้ค้นหา พีระมิด ขอหน่อย
อาชีพชาวบ้านเหรอมันใช้อ๋อโอเค
มีสามอัน มึงอ๋ออะไรล่ะ
อะอะไรวะไม่กูจะทำอาชีพชาวบ้าน
ได้อย่างเนี้ย ชาวบ้าน
อือฮึ
อาชีพมันมีด้วยเหรออาชีพชาวบ้านก็เป็นชาวบ้านอยู่แล้วไม่ใช่
ไม่อาชีพแบบไอชาวนาเด ไอที่มันใช้เนี่ย
อ๋อเกษตรกร
อืม
เกษตรกรก้าวหน้าใช้โคโบต้าอย่างเดียว
ใช่ปะมันใช้ไอที่ที่ทำปุ๋ยปะ
เออใช่พี่ใช้ที่ทำปุ๋ย
เอ้ยนี่ได้ได้
ใช้ที่ทำปุ๋ยก็ได้ใช้
อู้ เอามันแลกไหม
มันเหรอ
เออไม่มันเรายังไม่มี
เอาให้มันได้ข้าวอ่ะ
ได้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 จัดไป
เออเอายังไงก็ได้มันได้ข้าวแล้วก็ข้าวแบบราคาถูก
ข้าวเราก็ถูกมันจะมีเหรอวะ
เออ ไม่รู้แต่ต้องการข้าวราคาถูก
ไอ้นี่ไงยี่สิบข้าวได้ปะ
ยี่สิบเออข้าวยี่สิบข้าวเหรอ
เออ
ได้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 ถือว่าถูกอยู่นะ
เฮ้ยเดี๋ยวลองเผื่อเผื่อเผื่อ
พี่คิดว่ามันถูกปะล่ะ
เผื่อไว้
เพราะว่ามันก็ ว่าแพงอะว่ายี่สิบข้าวแพง
อ่ายี่สิบข้าวเลยนะ
เออกูว่ายี่สิบข้าวแพงว่ะ
อ่ะงั้นหาหา
ว่าข้าวมันหายากอะถ้าเกิดว่าเราใช้หมดแล้วอะเราต้องคิดเผื่ออนาคตดิ
โอ้
เออมันต้องคิดเผื่ออนาคต
กู กูต้องวางขนาดไหนเอ้ยยี่สิบข้าวเหมือนเดิม
นี่เรียบร้อยไป จะมาลูกพ่อ
พี่ว่ายี่สิบข้าวมันน่าจะมีราคาเดียวแล้วพวกเนี้ย
รถ ใช่หรอ
ไม่รู้มันสองสามรอบละ
งั้นเรา
ยี่สิบข้าว
เดี๋ยวเราค่อยทำไหม
ทำอะไร
ว่าเราทำเป็น ไผ่ auto
อ๋อ
ไผ่ auto แบบแบบไม่ auto ตลอดอะแต่ว่าก็ auto อยู่ เอ๊ะว่ามันน่าจะโอเคกว่าเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราใช้เป็นข้าวว่ามันเปลืองไปว่ะ
อ๋อ ถึงจะเปลืองแต่แต่กองฟางเราเยอะมากเลยนะ
เออ ว่าใช้ถะเยอะพี่เอาพี่ไม่คือ ใช่อยู่เว้ยที่ที่กองฟางอ่ะเราเยอะมากแล้วพี่คิดดูว่าเราใช้
อืม
emerald เปลืองกันขนาดไหนเว้ยแล้วกองฟางอ่ะมันหมดเป็นไง
เออว่ะ โอ้
มันหมดได้อ่ะมันไม่ใช่แบบ item นี่มัน infinity นะเว้ย
เออมันมันมีน่าจะเป็นข้าวที่จะคุ้มสุดละ
มึงจะปลูกข้าวเลย ผมว่านะเราต้องหานั่นแหละ
เอาอย่างอื่นดีไหม อย่างอื่นดีไหม
ว่าอันนี้มึงมาแล้วแหละ
อาชีพอื่น
<laughs> กูก็อุตส่าห์ไปหาบล็อกว่าอันนี้มึงมาแล้วแหละ
อะไรวะ
โอ้โห โด โอเคทุกคนมันมาแล้วเราปล่อยตรงนี้ทิ้งไปฮะ
อื ม
โถกูนึกว่ามันยังไม่ทันได้มา
อาชีพอื่นเนาะ
มึงจะวางบล็อกกลับทำไมกูถามจริง
อา ลองอาชีพถังเบียร์ดีไหม
ถังเบียร์เหรอ ถังเบียร์ลองลองลอง
<laughs> มันมีว่าที่ถังเบียร์
อะไรก็ลองไปก่อนนะพี่เราจะลองลองให้หมดเว้ย
วะเราจะลองเสยทุกอาชีพเลยทุกคน
ใช่เราจะลองเสมันทุกอาชีพนะทุกคน
<laughs> เอ้ยจัดไป
เราต้องการทุกอาชีพเดี๋ยวนะ
ไป
แล้วบริเวณแถวนี้มันมีแต่ทะเลทรายจริงๆนะพี่
ถังเบียร์เอ้ยถังเบียร์เป็นถ่านป่ะถ่านสิบได้มรกตหนึ่ง
คุ้ม ชิบหาย
คุ้มมากปะ โอ้
อันนี้โอ้
โอเคจัดไป
นี่ได้มาเป็นอ่ะลูกไฟเอามาด้วยอันนี้ดาบเออเราไม่ต้องการเอ้ยมีบล็อก บล็อกทองก็เอ้ยเดี๋ยวปล่อยไว้ตรงนี้แล้วกันนะ เราจะยังไม่ต้องการนะทุกคนเราจะทำการออกตามล่าหาสิ่งเล็กๆที่เรียกว่าวัวต่อนะซึ่งตอนนี้ วัวที่บ้านเรามีเยอะยัง
อยากตีทิ้งเลย วัที่บ้านเราเกือบเต็มคอกแล้ว
ประหารเดี๋ยวกูกลับไปประหารเองนี่
เออจัดไป
ผมจะทำการประหารวัวแล้วทุกคน วัวมันต้องตายทั้งคอกเลยมันจะต้องหายไปทั้งคอก
เอาไว้ตรงนี้มันจะโดนซอมบี้แดกวะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูจะข้ามแม่น้ำตรงนี้ไปยังไงเนี่ย แม่น้ำ
นายเขาไม่โดนซอมบี้แดกใช่ไหมลูกพ่อ
อะไรวะ
เอ้ยไอตัวเนี้ย
อ๋อ เอ บี ซี
ซอมบี้ไอ เอ็น พี ซี เนี่ย
ไม่พี่เอา เอ บี ซี ไปยังไง
นี่ไงข้างบ้านเลยเนี่ย
พี่ไม่สร้างเป็นบ้านให้มันเล่า เป็นกล่องอ่ะเป็นกล่องอ่ะ
ไม่รู้ เป็นกล่องเหรอ
เออพี่ไปสร้างกล่องให้มันนะ
มีสร้างแบบนี้ไปแล้วเออดูดิมันดูมันเหมือนร้านค้าดิร้านค้าแบบ
กล่อง เหมือน item มันจะมีอยู่นะทุกคนซึ่งหลักการนะครับผมในการเราจะใช้
ไม่จำเป็น
เอ็น พี ซี เนี่ยมันจะมีอยู่หลักการง่ายๆไปพี่
หืม
เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการทำ บ้านเรามี
เย้ย
เอ่อขอพิกัดบ้านหน่อย
พิกัดบ้านก็คือ อ่าร้อยเก้าสิบสามเอ้ยลบร้อยเก้าสิบสามแล้วก็ลบหกแปด
ร้อยเก้า ลบร้อยเก้าสิบสาม
ใช่ลบ
ลบร้อยเก้าสิบสาม
ร้อยเก้าสามลบหกแปด
กูห่างจากบ้านร้อยบล็อกโอ๊ยเอา
เคมึงไปทำอะไรวะเนี่ยแล้วกลางคืนแล้วด้วย มึงตาย
บ้านกูอยู่แค่เนี้ยเดี๋ยวกูถึงแล้วเนี่ย
เอ้า
กูนึกว่าจะไกล
ห่างบ้านลอยบล็อกก็บ้าอะไร
โอ้โหกูนึกว่าจะไกลบ่าเอ้ย
เห็นได้เห็นได้ไหม เอ็ม ซี เห็นปะ
เอ่อ อ่ะหลักการง่ายๆนะครับทุกคนเราจะมาสอนพี่เฟรมเขาทำกันเราต้องการ
ชุบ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 
redstone นะฮะแล้วก็ ไอ้เจ้าบล็อกกระจกนะฮะแล้วก็ตามด้วยบล็อกเหล็กนะฮะซึ่งสิ่งที่เราต้อง craft เลยนะครับก็คือเราจะใช้ item มาโง่ๆอย่างเงี้ยฮะซึ่งเราก็จะ craft
อืม ไหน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 
อ่ะ
ไหนอะ
กูไม่เห็นทำได้เลยวะ
เอาเอาแล้ว
อ๋อ เดี๋ยวนะ
ไหนไหนไหน
อ๋อแผ่นกระจกครับมันต้องใช้แผ่นกระจกวันหนึ่งนะพี่
โอ้
ต้องใช้เป็นแผ่นกระจกนะฮะแล้วก็ต้องใช้เป็น redstone นะฮะแล้วก็ตามด้วยไอ้นี่เราได้มาเป็นอย่างนี้
เออมีมีอะไรจะบอกคือ
ไหน
เอ็น พี ซี จะไม่เดินข้ามแผ่นกระจกนะ
ใช่เหรอ
เออ เอาเฮ้ยกูสาทำตั้งนาน
เราได้เอ็นซีมาแล้ว <laughs> เราได้ เอ็นซี
เฮ้ย
มาแล้วทุกคนแล้วเราก็จะปล้นอันนี้ของพี่เฟรมมาด้วยนะ
เอ้ยกูสาทำตั้งนาน
แล้วพี่เฟรมก็ตามผมมาด้วยพี่ตามผมมาตามผมมาพี่ตามผมมา
ไหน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 
ต้องตามผมมาพี่นี่ เราจะมีพื้นที่ให้ เอ็น พี ซี เขาอยู่เนี่ยซึ่ง เราจะทำไอ้เจ้าเดี๋ยวไม่ต้องทำ
ไหนไหนไหน
slab กัน อ่าเราจะทำอย่างนี้ นี่ เอ็นพีซี
อะไรอ๋อ
อยู่นี้ ซึ่ง
เฮ้ย เค
คลิกขวาพี่ อันน่ะ
เฮ้ย เฮ้ยว่ะ เอ็น พี ซี ตัวเล็กทุกคนดูดิเฮ้ย
คลิกขวาเปิดร้านค้าได้ปะ
ได้ได้ได้คลิกขวาได้เลย
อันน่ะเห็นป่ะ
เฮ้ยมันเหมือนร้านค้าเลยทุกคน
เอ็นพี ซีก็มีในร้านค้าอันนิดเดียว
เออแล้วดูเราแลกฐานได้เลยทุกคนดูนะ
เออเราแลกฐานได้เลยนะทุกคนนะ
เอา เอาไปหนึ่งไปหนึ่งขอแลกฐานก่อน
เห็นไหม ผมบอกแล้วถ้าเกิดว่า
เฮ้ยแลกฐานได้
อยู่กับคนฉลาดอย่างผมเนี่ยอะโต
ว้าว
เป็นไงอะโต
ไอ้เป็นไงลูกพ่อ
มันคือหลักการขี้โกงของเกมที่เราได้สร้างขึ้นมาแล้วทุกคน
เฮ้ยเยอะสุดยอด
เราสามารถสร้างหุ่น
มันคือมอดใช่ไหม
เอ็น พี ซี ได้เป็นร้อยตัวเลย
ว้าว
โอ้นี่แหละที่เขาเรียกว่า mod
อ๋อมันใช้เหล็กแล้วก็ที่นอนนะปะ
ไม่ไม่มันใช้เหล็กอะอ่า iron ก็ได้ เออ iron โง่ๆก็ได้พี่เออมันทำมันทำได้หลายอย่างเว้ย
อ๋อ เออว่ะ
คือแบบทำ
เออว่ะ
ผมไม่แน่ใจว่าเขาสามารถทำ spawner ซอมบี้หรือว่าอะไรต่างๆได้หรือเปล่านะแต่ว่ามันก็ทำ
เฮ้ยเราเราสามารถจับซอมบี้ได้ปะ
อ่ามันจะมีกรงขังซอมบี้อยู่แต่อันนั้นน่ะค่อนข้างจะ craft ยากหน่อย
อ๋อ
เอออันนั้นจะ craft แบบ craft แบบยากใช่ไหมเฮ้ยแต่ว่าเราลองเราลองทำก็ได้นะพี่
ใช่ อืม
เออแต่ว่าเราจะทำแบบยาก
แม่พี่อยากลองทำไอเนี่ยที่ปลูก
ที่ปลูกอะไรปะ
ที่ปลูกต้นไม้
ไม่รู้อะเอาโอเคทุกคนก็ในคลิปนี้นะผมเดี๋ยวพี่เวลก็ก็ขอไว้ค่าในการละกันเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน part หน้าฝากกดไลค์กดแชร์กด
ใช่ครับผม
subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพี่เวลแล้วก็พี่เฟรมด้วยละกันนะครับผมเจอกันใหม่
ใช่ครับผม
part หน้า part นี้ก็สวัสดีครับ เดี๋ยว
บายครับผม
อะไรวะเนี่ยคอกวัวกู
อะไรวะเนี่ย กูอยากกูอยากปลูกเหล็ก
ฆ่า ฆ่า กูจะฆ่ากูจะฆ่ามึงอยากปลูกเหล็ก
เออ
อ้อยอ้อยเหล็กอะนะ
อ๋อ อ๋อเฮ้ยลืมไปมันต้องใช้ดินพิเศษ
ไผ่ไผ่ เออมันต้องใช้พิเศษโอเคเอ้ยพี่พี่พี่
โอ้ย เสียใจ
เราต้อง
เฮ้
ล่าวัวให้หมดคอกเลยกูต้องการหนังวัวมากเลย
อย่า <laughs> อย่าเอาลูกมันไปแล้วกันเอาแต่แค่พ่อกับแม่